สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้ยาไดจอกซินชนิดน้ำนะครับ ยาไดจอกซินชนิดน้ำ โรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาใช้ยี่ห้อการค้าลานอกซินอิลิกเซอร์ ความแรง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับ ไดจอกซินเป็นยาที่ช่วยเพิ่มแรงบีบตัวของหัวใจและคุมอัตราการเต้นของหัวใจ มีข้อบ่งใช้ในผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวและหัวใจเต้นผิดจังหวะ การบริหารยาไดจอกซินให้ทานวันละหนึ่งหรือสองครั้งตามที่แพทย์สั่ง โดยทานหลังอาหารในเวลาเดียวกันของทุกวัน ยานี้ควรใช้ตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ห้ามปรับขนาดหรือหยุดยาเอง ไดจอกซินถือเป็นยาอันตรายและมีปฏิกิริยากับยาอื่นได้หลายชนิด จึงควรแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบทุกครั้งว่ากำลังใช้ยาไดจอกซินอยู่ ตัวอย่างยาที่สามารถลดการดูดซึมไดจอกซินได้นะครับ เช่น ยาน้ำลดกรด ยาระบายมิลค์ออฟแมกนีเซีย กรณีที่ลืมทานยานะครับ หากไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงจากเวลาทานปกติให้ทานทันทีที่นึกได้ แต่หากเลย สิบสอง ชั่วโมงจากเวลาทานปกติแล้ว ให้ข้ามไปทานมื้อต่อไป โดยห้ามเพิ่มขนาดยาเป็น สอง เท่าเด็ดขาด อาการข้างเคียงที่อาจพบได้นะครับ เช่น คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย เวียนศีรษะ หรืออ่อนเพลีย อาการเหล่านี้หากเป็นไม่มากถือว่าไม่อันตรายนะครับ สามารถใช้ยาต่อได้ แต่หากเป็นมากจนทนไม่ไหวก็สามารถแจ้งให้แพทย์ทราบได้ครับ อาการไม่พึงประสงค์ที่ต้องระวังนะครับ เช่น อาการแพ้ยา อาการปวดเจ็บหน้าอกหรือหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มีอาการตามัวเห็นแสงสีเหลืองเขียว มีสภาพจิตใจหรือว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไป หากพบอาการเหล่านี้ควรแจ้งให้แพทย์ทราบทันทีนะครับ ในส่วนของการเก็บยา ไดจอกซินให้เก็บยาในภาชนะเดิมที่ได้จากโรงพยาบาลไป เก็บยาให้พ้นจากความร้อน แสงแดด และความชื้น และเก็บยาให้พ้นจากมือเด็ก ขอบคุณครับ